สองครับ ดาวตลกกิติมา
มึงไม่เคยรู้จักกันมาก่อนออกมาทำไมเนี่ย
หมี
เอาแล้วมึงมัน
ไอ้หมีมันบอกให้กูกับไอ้หลุยออกมา
อาจารย์ยังไม่ออก
อะ
อาจารย์ไม่ออกเดี๋ยวอาจารย์ต้องไปขายของ
เนี่ยพี่พอเบาหวานขึ้นพี่ก็จำอะไรไม่ได้
ผมนี่นะวันนี้บอกตรงผมก็เบลอผมไม่แน่นอนเลยเมื่อเบลอตามทำไมเนี่ยได้เล่นถูกไหมเนี่ย
พี่พี่เล่นเป็นตัวเหี้ยเหรอครับพี่
เฮ้ยเฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วหาตัวอื่นเป็นแทนไป
เฮ้ยสงสารเธอลิเกมันเพิ่งหายากนะบอกก่อนนะฮะ อ้าว
ผมเบลอนะวันนี้ผมบอกก่อนนะเบลอช่วยช่วยเล่าเรื่องด้วย
อ๋อได้
ชมบทบาทการแสดงครับของหนุ่มผู้นำทีมงานเทพบัญชาหอมหวนสองครับหลุยชวนชื่น
ได้เลยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
ผมเทพบัญชา มาจัด ให้แม่ ที่วัดบางไผ่ ทั้งแฟนคลับ ไกลไกล
กูจะร้องก่อนอะไรดีวะเนี่ย ไอ้ไอ้ไอ้
ร้องร้องอะไรครับพี่
ไอ้ตัวเมื่อกี้ทำกูต้องเพี้ยนเลย
อย่าไปบ้ากันเลย ลิเกพวกนี้อยู่ไม่นานหรอก
ต่างมีน้ำใจ จุนคำ ขอบคุณลิเก
ขอบคุณครับ
ทุกท่าน
ครับ
ที่มาร่วมงานให้เห็น ทั้งช่วงเช้า ช่วงเพล
มาหมดเลย
ถึงช่วงเย็น หัวค่ำ
มากันหมดเต็มโรงลิเกเลยฮะ
เรื่องเกิดแก่ เจ็บตาย ทั้งหญิงชายทุกคน ไม่มีใคร หนีพ้น ถึงรวยล้น สูงล้ำ
อุ้ยมีรางวัลมาแล้ว
บังจากด้วยโรคชราให้ใคร
ให้ใคร
ให้ผมเหรอ
อ๋อ โอ้ให้ให้รางวัลลิเกด้วย
เมื่อยามหมดอายุไข บางคน ก็จะ ไปไว ด้วยโรคภัยกระหน่ำใส่หน่อยดิ
โอ้ย
ขอส่งดวง
ทีหลังให้ให้เป็นภาระไม่ต้องให้
วิญญาณ ขึ้นสู่วิมาน เบื้องบน มาร่วมสร้าง กุศล ทั้งสวดมนต์กรวดน้ำ ขอส่งผลบุญ เพื่อแผ่ ให้กับแม่ บุญนำ
อ๋อ
ผู้สงสัยลิเกออกแล้วมันเข้าไปได้เหรอ
เออ ได้ได้พี่ได้
วันนี้นะครับลิเกมากันเยอะแล้วก็เรื่องว่าจะมีเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมาทำให้สับสนได้นะครับ
ครับ
ถ้าหากเล่นประจำนะครับมันก็จะไม่สับสนแบบนี้
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
แต่ไม่เป็นไรนะฮะ
ขอบคุณครับ
ถึงเราจะเล่นสับสนหรือยังไงก็ดูดูไปเพราะดูฟรีนะไม่ต้องคิดเยอะครับ
ขอบคุณขอบคุณเจ้าของรางวัลครับขอบคุณพี่สาวคุณพี่ตุ๊กด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์พยงครับ ขอบคุณคุณตุ๊กอิงแลนด์นะครับ
ว้า
ขอบคุณพี่นุ่นตลิ่งชันนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องพิมพ์นะครับ ขอบคุณ ขอบคุณคุณ ลุงลุงพระบาทนะครับฝากรางวัลไม่ให้นะเพราะว่าบ้านอยู่ไกลกลับไปก่อน ขอบคุณคุณเดียนะครับมาจากพระรามสองขอบคุณคุณพี่ฉลวยนะครับมาจากลำลูกกานะครับขอบคุณมากครับ ฮะ
อ๋อ
พ่อจันอีกแล้วโอ้โหพ่อจันนี่วันนี้ช่วย เป็นผู้ที่มีพระคุณอย่างสูงสุดนะครับพ่อจันนั่งอยู่หลังเวทีนะครับเดี๋ยวสักพักให้ออกมาปรากฏตัวนะครับอ่าแสดงลิเกอ่านครับ
ขอบคุณครับ
อย่าเพิ่งรีบกลับนะจะได้ชมฉากพิเศษเลยครับหลวงพ่อจันนะ ขอบคุณคุณน้าโบตันนะครับ
ขอบคุณนะ
น้องสาวของคุณแม่ครับ ติดน้อยจัง
หนุ่มหนุ่มหนุ่ม
ฮะ
คนงานนี้เขาไม่รู้จัก
เอาให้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 หลุยมาเลยครับหาเงินให้ตลกจะหลุยมั่งไอ้ฉลวยไม่ชื่ออะไรวะ
เอา ไหวไหมเนี่ย
เพราะวันนี้บอกอยู่ว่าเบอร์เบอร์มากเลย อาหารางวัลให้ให้ตลกหน่อยครับ
ครับ นะให้
เอาขอบคุณคุณอาคุณยายอัศนีคุณคุณยายคุณคุณยายอัศนีคุณยายไลนะครับเดี๋ยวผม
คุณยาย ครับ
ผมจะคำนวณก่อนเพราะวันนี้ผมไม่ได้นอนเลยครับผมผมผมคือคือง่วงมากเลยครับ
ทำไมไม่ให้ไม่ขอไม้จวด
ขอบคุณคุณครูเอนะครับรังสิตนะครับขอบคุณอาจารย์จวน พระรามห้านะครับ ใครนะ
อ๋อ
บอกนะครับแล้วเพราะว่าผมจำไม่ได้จริงวันนี้ผมมาก
ให้เยอะ ใช่ เบอร์เหรอฮะ
ขอบคุณอาจารย์หน่วยครับ
หนุ่ม
ให้ตลกก็ออกมาให้ตลกหน่อยครับ
หนุ่มหนุ่มไม่ได้นอนเลยเหรอ
ไม่ได้นอนไม่ได้นอน
ไม่ไม่ขอไม้จวดดูด ว้า อ๋อขอบคุณครับ
ผมผมผมไม่ใช่คนติดยาเสพติดนะครับผมไม่ใช่คนติดยาเสพติด
ครับผม อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับได้เลยครับมีแค่นี้เหรอ
ขอบคุณสำหรับคนที่ไม่ได้มายังฝากมาให้นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณน้องนะครับมาจากบางบัวทองนะครับ
อ๋อ ครับ เอ๊ะทำไมเงินกูมันมาทยอยจัง แม่แม่ขอเพิ่มอีกร้อยได้ไหมแม่ แม่
อ่าตลกขอเพิ่มมาให้ตลกหน่อยครับ
โอ้ยขอบคุณครับขอร้อยได้ร้อยเลยฮะเอาขอบคุณครับต่อเลยฮะต่อเลยครับ
ตลกคนนี้นะครับถ้าขอแล้วไม่ให้เข้าไปหลังโรงถอดเครื่องเลยนะครับเนี่ย
ว้า แม็กอันนี้เลยฮะเดี๋ยวผมทำหายครับผม
อ่าขอบคุณคุณลำพานะครับที่ป่วย
ขอบคุณครับ
ป่วยมานานแล้ว มาจาก
อะไรอีกอะ
วัดตะเคียนนะครับที่มาไม่ได้ครับไม่สบายมากเลยครับก็ยังมีเมตตาขอบคุณเจ๊หน่อยนะครับเจ้าแม่นนทบุรีนะครับ
อ๋อครับ อ๋อ อ๋อ
ขอบคุณคุณลำพานนะครับที่มา ถึงแม้จะไม่สบายครับต้องรักษาตัวก็ยังเมตตาฝากรางวัลมาให้นะครับ ของใครอย่างนี้ป่ะ
มีไหมฮะ ไม่ใช่ของเราแล้วดูท่าทางไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยไม่แน่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
ไม่แน่ไม่แน่ ถ้ารางวัลน้อยนะผมฉากเดียวผมเลิกเลยนะถ้ารางวัลดีก็เล่นไปเรื่อย
โอ้ สาวๆนี่แม่ก็สวยเหมือนกันนะ
ๆมีอีกไหม ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับ
ครับแม่ก็สวยนะพ่อยังอยู่ไหมหนุ่ม
ครับขอบขอบคุณราคา
หนุ่มพ่อยังอยู่ไหม
พ่อไปแล้ว
โอ้ นี่นี่ตายทั้งโคตรเลยเหรอ
ตายมันไม่เหลือ ยังไม่ยังญาติที่อยู่อีกเยอะ
อ๋อยังอยู่
เอาแค่จะไม่หล่น
ครับผม
นะ โอ้โหแบงค์อะไรไม่รู้แบงค์พันหล่นเลย
อืม
ถ้าหลุยเก็บได้เนี่ยมันคงคืนให้เราแน่ๆเลย
อ๋อไม่คืนไม่คืน ครับผม โอ้ให้เยอะแยะรวยทั้งนั้น
ศิลปินยังมีอีกมากมายเลยครับอ่าอีกเยอะเลยนะครับ
ครับผม อ่าโอ้
ออกไปเรื่อยๆครับยังไม่เลิกไม่เลิกไม่เลิก
ยังไม่เลิกฮะ
ครับครับ ยังยังเอาให้มาเลยก็ได้ไม่ไม่เลิกไม่เลิกแน่นอน
ให้มาเลย แม่เหลือแล้วจะเอากลับไปทำไมล่ะ
อ้าวเว้ย
อ๋อ อ๋อก็ขอถ่ายรูป
เฮ้ยเลิกไม่ได้เลยเว้ย
อ๋อไม่ใช่แล้วใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเลิกไม่ได้ด้วย
เอออย่างนี้เลิกไม่ได้อืม
เลิกเลย ขอบคุณมากครับ
วันนี้พี่เทพบัญชาสัญญากับท่านผู้ชมแล้วครับจะทำการแสดงกันจนจบท้องเรื่องแน่นอนครับ
ครับ
วันนี้ จะไม่ได้เล่นฉากเดียวท่านผู้ชมจะได้ชมพระเอกเทพบัญชาอย่างเต็มเรื่องแน่นอนครับ
เล่น เล่นทั้งเรื่องจริงแต่ว่าผม อาจจะเบลอร์ในงานที่แล้วไปเล่นมาก็เล่นผิดนะครับเพราะจำ
จำไม่ค่อยได้
มัน มันจำไม่ได้
คุณ คุณไม่ค่อยได้เล่นลิเกใช่ป่ะใช่ไหมไม่ค่อยได้เล่นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อ กูว่าแล้วทำไมมีคนดูอยู่แค่นี้
อะไรแบงค์ ไม่น้อยนะทำไปเล่นไปเนี่ยดูเนี่ย
อะไรครับแม่
แถวนี้เขาไม่รู้เขาก็นั่น
อะไรครับแม่ครับ ยาวไป แม่เอามาต่อกับผมก็ได้ถ้ามันยาวไป
มึงดูเนี่ยคนยืนเป็นตู้นั่งเห็นเห็นไหมนะไม่ธรรมดาเนี่ย
อ๋อ ครับผม
เพราะงานแบบนี้ถ้าเราไม่ติดกล้าไปเป็นงานวัดเนี่ยคนดูก็จะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
อ๋อใช่ใช่นะฮะ
เอาเสียบเสียบขนไก่ให้หน่อย
ทำไมแม่เอาแม่ไปจับสนามหลวงคนจะได้เยอะๆ ขอบคุณแม่มากครับ
เอามาถ่ายรูป
ถ่ายกัน แล้วถ่ายกูจะอายก็ไม่ต้องกูอยู่แค่นี้
ขอบคุณครับขอบคุณพี่หลุยชวนชื่นด้วยนะครับวันนี้ให้เกียรติกับเวทีของพระเอกเทพบัญชาหอมบุญสองครับ
ครับ ได้ครับ
เราเนี่ย มีแม่ที่เราออกมาเนี่ยมาหางานทำ
อ๋อ
แม่เนี่ยลำบากยากจนแล้วก็เจ็บป่วยอดออดแอดแอด
ใช่ อืม
เราไปหางานก็สามสี่วันห้าวันก็ต้องรีบกลับเพราะได้เงินมา
ใช่เพราะเอามาดูแลแม่มึงนะไม่เกี่ยวกับแม่กูด้วยอะไรอ้าวมาอีกแล้ว
ส่วน ส่วนแม่จริงนี่ก็
นะ
เพิ่งเผาไปเมื่อเย็นนี้แต่แม่ในเรื่องเนี่ยเจ็บป่วยเราต้องดูแลแม่กลับไปนี่ไปกลับไปหาแม่ดีกว่าดีไหมเพื่อน
ครับ มึงอะวิธีหาเงินของมึงอะมึงโง่เองนะป่ะ
ทำไมอ่ะ
มึงไม่น่าเผาแม่มึงทีเดียวหมดมึงน่าจะเผาแบบพ่อกูพ่อกูนี่เผาครึ่งเดียวเองนะ
อ้าวเฮ้ยเหรอ
นี่เดี๋ยวจากปีหน้าไปงานศพพ่อผมด้วยนะฮะผมพ่อผมเผาไปครึ่งเดียว อ่า เอาแม่ ครับผม
ลาก่อนแล้วนะชาตินี้สวรรค์ปราณีรับแม่ไปอยู่ บนฟ้า จักสร้างบุญทำความดีได้เกิดอีกที หากแม่มีชาติหน้า แม่บุญนำมา ได้พบพาเจอกัน
วันนี้พวกเรามาร่วมด้วยช่วยกันครับส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ครับท่านผู้ชม
ครับ
วอนเทพเทวาเถิดครับ จงรีบมารับนางฟ้าเขากลับ สวรรค์ ลูกนี้จะมันทำบุญ ตอบแทนบุญคุณค่าน้ำนมแม่ท่าน ส่งดวงวิญญาณเมื่อถึงการต้องจาก ไกล
ไป
กลับไปหาแม่ที่เรา ดูแลดีกว่าเพื่อน
เสียงปรบมือดังๆให้กับพระเอกเทพบัญชาของคุณสองสักครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม
ครับ